เอาละครับในคลิปนี้เรามาเปลี่ยนแกนมอเตอร์พัดลมกรณีที่ใช้แกนตรงรุ่นกันนะฮะพอดีพี่น้องได้ขอมานะฮะอ่ะตัวนี้เป็นแกนมอเตอร์พัดลม Accord ขนาด สิบหก นิ้วนะฮะจะเห็นว่าแกนที่ใช้ตรงรุ่นเนี่ยมันระยะต่างๆมันจะเท่ากันหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแกนที่ใช้แกนตรงรุ่นไม่ยากนะฮะตอนที่จะถอดแกนเก่าออกเนี่ยกรณีที่ใช้แกนตรงรุ่นเราจะ mark ด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะกรณีนี้ผมจะใช้แบบ mark ด้านหน้านะฮะเพราะมันจะง่ายดีนะฮะการ mark ด้านหลังมันเราต้องหาอุปกรณ์มาช่วยนะฮะหลังจากนั้นเราก็ตอกจากด้านหลังเอาแกนเก่าออกนะฮะ เห็นไหมครับตรงกันเป๊ะเลยทุกอย่างนะฮะเท่ากันเด๊ะเลยทั้งระยะใบพัดทั้ง ระยะแกนทั้งหมดก็เท่ากันนะฮะนี่คือกรณีที่ใช้แกนตรงรุ่นมันจะทำไม่ยากนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มา mark นะฮะ mark ระยะที่เราจะใส่เข้าไปในโรเตอร์เนี่ยนะฮะก็ mark เท่าของเดิมได้เลยนะฮะกรณีนี้นะฮะ mark เท่าของเดิมนะฮะ เห็นไหมครับเท่ากันเดะ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะฮะเอาจากด้านหลังเข้านะฮะเราก็เอาด้านหลังเข้าแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็ตอกไปจากด้านหน้านะฮะเพราะว่าระยะด้านหลังมันสั้นกว่าการตอกจากด้านหน้า ไปด้านหลังนี่มันจะ ถึงจุด mark ได้เร็วกว่านะฮะถ้าดีก็ใช้ ท่อลองตอกอย่างนี้ก็ได้นะฮะมันจะลงได้เร็วขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับถึง จุด mark แล้วนะฮะจุดที่เรา mark ไว้นะฮะก็ได้พอดีเป๊ะเราก็พอหยุดแค่นี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัว บูท พี วี ซี นะฮะบูทสวมแกนตัวนี้นะฮะหรือเรียกว่าบูทรองแกนเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่แหวนต่างๆให้ครบนะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะใส่ให้ครบนะครับ ใส่ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าด้านหลังให้ครบนะฮะแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะพร้อมแล้วที่จะประกอบใช้งานต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ